ลมเย็นๆ ลมเย็นไม่มีลูกค้าก็นอนพักนะคะ มีสมุนอยู่เป็นเพื่อน บรรยากาศดีๆนะคะเนี่ย อากาศมันครึ้ม อากาศมันครึ้ม วันนี้วันโกนนะ พรุ่งนี้วันพระนะ ไม่มีลูกค้าก็นอนพักมั่ง บรรยากาศดีๆอยู่ในสวนนะ ก็มี ลมเย็นๆโชยมาแบบสบายๆ เย็นสบายไม่ต้องติดแอร์เลย ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ อืม นะ ต้นไม้อาจจะรกหน่อยเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ หน้าฝน รกสุดจะรก ถากก็สู้ไม่ไหวฮะ ก็พักผ่อนกันบ้างเนาะ วัน ลูกค้าก็พักผ่อน ช่างก็พักผ่อนมั่ง เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนเนาะ ใกล้สิ้นเดือนก็จะเงียบเงียบมั่งวันนี้ วันนี้จะดูเงียบ ซักผ้าพอเสร็จก็พักผ่อนมั่ง นอนพักผ่อนมั่ง ทำแต่งานไม่เคยมีวันหยุด ตอนช่างอยู่ก็ ไม่ค่อยมี แต่เวลาช่างไม่อยู่นี่ ลูกค้าเนี่ยโทรจิกโทรจิกใช่ป่ะคุณโครก โคก ไอ้โคกไปไหนนะ นี่ก็มี มีเพื่อนด้วย วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ก็ว่ามรสุมมันเข้าอะไรอ่ะ อืม เราก็ได้ พักผ่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยวันนี้ นอนรับบรรยากาศ นอนชิวๆบ้าง ทำแต่งานเนาะ มีวันพัก แก่แล้วพักผ่อนมั่ง บรรยากาศดีดี ลมโชยมา ได้ธรรมชาติ แต่ฝนน่าจะตกที่อื่นดูอากาศเย็นแล้วก็ กลิ่นหอมนะ หอมเคยได้ยินไหม กลิ่นหอมของไอฝนน่ะ ที่ตกที่อื่นจะได้กลิ่นเลยรู้เลยว่าฝนตกที่อื่นนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้ก็ พักๆ นอนพักบ้าง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ นอนพักกับชมกับบรรยากาศ ก็มีน้องหมา น้องแมว บรรยากาศน่าอยู่นะสวนบ้านสวน กาญจนบุรีค่ะ ลมเย็นลมเย็นโชยดูบรรยากาศ หน้าฝนก็ต้นไม้เขียวไปหมด ทั้งต้นไม้ทั้งหญ้านะเขียวไปหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย